หลังจากที่นางเอกได้เจอเมลเทมใส่ชุดคลุมอาบน้ำเดินออกมาจากห้องน้ำของพระเอก นางเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ตกตะลึงแล้วก็สงสัยมากว่าทำไมเมลเทมถึงออกมาในสภาพนี้ แล้วในขณะที่หัวนางเอกกำลังคิดไปไกลพระเอกกลับทำเหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น นางเอกก็เลยถามพระเอกว่าเมลเทมมาอาบน้ำที่ห้องพระเอกเหรอ พระเอกก็บอกว่าใช่ แล้วก็ยังคงล้อเลียนนางเอก เพราะว่านี่มันก็เหมือนสถานการณ์ตอนที่เขาเจอรุสกาวที่เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จในห้องนางเอก แล้วพระเอกก็ได้บอกให้นางเอกรีบไปแต่งตัวแต่งหน้าอะไรให้เสร็จจะดีกว่า เพราะว่าวันนี้เขาก็มีนัดไปกินข้าวกับที่บ้านของพระเอกที่ร้านอาหาร ซึ่งนางเอกนั้นก็หมั่นไส้เมลเทม เธอก็เลยแวะสับคัตเอาท์ในบ้านของพระเอกลง เพื่อจะให้เมลเทมที่กำลังเป่าผมอยู่ไม่สามารถเป่าผมได้ แต่มันกลับทำอะไรเมลเทมไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเมลเทมก็ได้บอกว่าวันนี้อากาศร้อน เดี๋ยวออกไปข้างนอกผมเธอก็แห้งเองแหละ นางเอกก็เลยเดินเซ็งไปแต่งหน้า แล้วก็คิดว่าวันนี้เธอจะต้องสวยไม่แพ้เมลเทมให้ได้ จากนั้นทั้ง 3 คนก็ไปถึงที่ร้านอาหาร แต่ปรากฏว่าพ่อของพระเอกก็ได้ยกเลิกนัดไปก่อน เพราะว่าอยู่ๆอาสลานก็เกิดปวดท้อง นางเอกที่รู้แบบนั้นก็เลยเป็นห่วงอาสลานมาก ก็เลยโทรไปหาป้าเนอร์กีส และเมลเทมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดวันนี้เนี่ยนางเอกเป็นห่วงอาสลานก็กลับไปที่บ้านก็ได้ แล้วเมลเทมก็เลยชวนพระเอกไปนั่งกินข้าวกับเธอ2คนต่อ ซึ่งแน่นอนนะครับว่านางเอกไม่มีทางกลับบ้านอย่างแน่นอน จากนั้นรุสกากับทูเชก็มาที่ร้านอาหารนี้ด้วยครับ โดยในระหว่างที่นั่งรถมานางเอกก็ได้ส่งข้อความมาหาทูเช แล้วก็บอกให้ทูเชมาที่ร้าน มาช่วยเป็นกำลังเสริมให้กับเธอหน่อย แล้วทั้ง 5 คนก็เลยนั่งกินข้าวด้วยกัน โดยนางเอกกับทูเชก็พยายามขัดขวางการสนทนาของเมลเทมอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าเมลเทมก็ดูจะไม่สะทกสะท้านอะไรเลย นางเอกกับทูเชก็เลยต้องออกไปเตรียมกันใหม่ แล้วก็หาแผนการต่อ และทันใดนั้นเองนางเอกก็นึกขึ้นมาได้ครับ เมื่อกลับมาที่โต๊ะนางเอกก็เลยแอบเดินตรงไปที่แอร์ที่อยู่ด้านหลังของเมลเทมแล้วก็เร่งมันให้เย็นสุดๆ เหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือ เพื่อจะแกล้งเมลเทม แต่พอถึงเวลาที่พระเอกชวนทุกคนกลับอยู่ๆเมลเทมก็รู้สึกปวดคอเพราะว่าแอร์ที่เย็นมันก็ได้เป่าคอเธออยู่ตลอด มันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อของเธอเจ็บ พระเอกที่เห็นเมลเทมเจ็บก็เลยพาเมลเทมกลับไปที่บ้านก่อน และเมื่อพระเอกพาเมลเทมกลับนางเอกก็กลับมาถึงบ้าน แม่ของพระเอกก็เห็นเมลเทมเจ็บคอก็เลยรีบเข้าไปช่วย พร้อมกับบอกให้เมลเทมนั้นพักอยู่ห้องข้างๆของพระเอกไปก่อนก็ได้ จนกว่าจะหายดี แล้วมันก็เลยทำให้นางเอกนั้นหงุดหงิดสุดๆ จนอยากจะหยุมหัวเมลเทมเลยนะครับ แต่ว่านายยัสมินก็ได้เข้ามาขอคุยกับนางเอกซะก่อน โดยนายยัสมินก็ได้บอกให้นางเอกรู้นะครับว่าเธอไปคุยกับรุสกาแล้วแล้วก็รู้เรื่องทั้งหมด นางเอกได้ฟังอย่างนั้นก็ถึงกับหน้าซีดเพราะคิดว่านายยัสมินรู้เรื่องที่เธอจดทะเบียนกับรุสกา เธอก็เลยขอโทษนายยัสมินก่อน แล้วก็ถามกับนายยัสมินว่ารุสกาพูดอะไรบ้าง นายยัสมินก็เลยเล่าว่ารุสกาขอนางเอกแต่งงาน แต่ว่านางเอกกลับปฏิเสธทำเอานางเอกนั้นก็เลยโล่งใจสุดๆ ที่ความลับยังไม่ถูกเปิดเผย แต่เธอนั้นก็โมโหรุสกาเหมือนกันครับที่มาปั้นน้ำเป็นตัวแบบนี้ และหลังจากนั้นนางเอกก็ยังคงว้าวุ่นอยู่ในใจนะครับเพราะว่าคืนนี้เมลเทมก็ได้ค้างที่บ้านของพระเอกด้วย นางเอกก็เลยค่อยๆย่องไปแอบฟังที่ห้องของพระเอกว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แล้วเธอก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงออกมาจากห้องของพระเอก นางเอกนั้นก็เลยสงสัยแล้วก็หงุดหงิดก็เลยพยายามเงี่ยหูฟังจนประตูห้องของพระเอกเปิด นางเอกก็เลยเข้าไปในห้องของพระเอก แล้วนางเอกก็ได้รู้ว่าที่มาของเสียงผู้หญิง มันก็คือเสียงการแข่งขันเทนนิสที่พระเอกกำลังนอนดูอยู่นั่นเอง และพระเอกก็เลยสงสัยว่านางเอกมาทำอะไรที่นี่ นางเอกก็เลยต้องอ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อย ก่อนจะรีบเดินออกจากห้องของพระเอกไป แต่พอออกมาเธอก็เจอกับเมลเทมที่เดินมาพอดีนางเอกก็เลยบอกเมลเทมว่าห้องนอนของเมลเทมอยู่ทางนู้นแล้วเมลเทมมาทำอะไรที่นี่เมลเทมก็เลยบอกว่าเธอแค่จะไปบอกราตรีสวัสดิ์พระเอกก็แค่นั้นนางเอกก็เลยพยายามขัดขวางไม่ให้เมลเทมไปจนเมลเทมนั้นก็เซ็งแล้วก็เลยยอมกลับเข้าห้องของเธอไปแต่ว่านางเอกก็ยังคงไม่ไว้ใจเมลเทมก็เลยนั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องของพระเอกจนเผลอหลับและเมื่อถึงตอนเช้าพระเอกก็ออกมาเจอนางเอกนอนอยู่หน้าห้องเขาก็เลยปลุกนางเอกขึ้นและเมื่อนางเอกตื่นขึ้นพระเอกก็เลยถามว่าทำไมนางเอกถึงมานอนอยู่ตรงนี้นางเอกก็เลยอ้างว่าเธอเนี่ยนอนละเมอแล้วก็เดินไปเรื่อยเท่านั้นไม่มีอะไรหรอกจากนั้นนางเอกก็แต่งตัวเตรียมไปทำงานแล้วตอนนี้เมลเทมก็ยังคงเจ็บคออยู่นางเอกก็เลยบอกว่าให้เมลเทมเนี่ยพักอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเธอทำงานแทนเมลเทมเองซึ่งพระเอกก็เห็นดีด้วยแล้วก็บอกเมลเทมว่าวันนี้เนี่ยเธอพักไปก่อนแล้วกันไม่ต้องไปทำงานหรอกเมลเทมก็เลยตกลงตามนั้นซึ่งมันก็เข้าทางเมลเทมนะครับที่ต้องการจะเปิดตู้เซฟในห้องของพระเอกพอดีแล้วนางเอกนั้นก็คิดว่าระหว่างที่เธอไม่อยู่เมลเทมต้องแอบทำอะไรแน่ๆนางเอกก็เลยขอให้อัสลานช่วยจับตาดูเมลเทมแทนเธอหน่อยอัสลานก็เลยจัดให้ตามคำขอเขาก็เลยเดินแอบตามเมลเทมทุกฝีก้าวแล้วก็จับตาดูเธอแบบพิรุธสุดๆจนเมลเทมเองแค่หันไปมองก็รู้ว่าเป็นฝีมือนางเอกที่ให้อัสลานมาตามติดเธอแบบนี้เรียกได้ว่าไม่มีความเนียนเลยสักนิดแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ไปทำงานแล้วก็ได้เข้าไปคุยกับรุสกานางเอกนั้นก็ไม่พอใจที่รุสกาต้องไปโกหกในเรื่องการขอแต่งงานแบบนั้นกับนายยัสมินจนทำให้เธอดูไม่ดีไปด้วยแต่ว่ารุสกาก็ได้บอกว่าแล้วจะให้เขาทำยังไงล่ะในเมื่อเรื่องจริงมันไม่สามารถบอกได้นางเอกนั้นก็ไม่สนใจครับแล้วก็เลยสั่งห้ามรุสกาไม่ให้ทำอะไรแบบนี้อีกและก็ห้ามไปยุ่งกับครอบครัวของเธอเด็ดขาดจากนั้นนางเอกก็ได้เข้าไปคุยกับทูเชครับแล้วก็ขอให้ทูเชไปที่บ้านของพระเอกแล้วก็จับผิดเมลเทมให้ด้วยอีกคนนึงทูเชก็เลยตกลงตามนั้นแล้วก็ตรงไปที่บ้านของพระเอกซึ่งตอนนี้เมลเทมก็กำลังหาวิธีเปิดตู้เซฟลับของพระเอกที่อยู่ใต้เตียงอยู่พอดีแต่ไม่ว่าจะใส่รหัสแบบไหนเธอก็ไม่สามารถเปิดได้แล้วทันใดนั้นเองก็ได้มีโทรศัพท์เข้ามาหาเธอเมลเทมก็เลยรับสายแล้วก็คุยกับปลายสายว่าเธอกำลังหาทางเปิดเซฟอยู่เพราะว่าในตู้เซฟต้องมีรหัสเข้าเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทพระเอกแน่ซึ่งในระหว่างนั้นเองทูเชก็แอบยืนฟังเมลเทมคุยอยู่ครับก็เลยรู้เรื่องทั้งหมดทูเชก็เลยรีบโทรไปบอกให้กับนางเอกรู้นางเอกก็เลยคิดว่าเธอจะต้องไปหาหลักฐานเพื่อจะมามัดตัวเมลเทมเอาไว้ให้ได้นางเอกก็เลยไปขออนุญาตพระเอกเพื่อจะออกไปข้างนอกแล้วจากนั้นนางเอกก็ได้ไปหาชายเจ้าของร้านเหล็กดัดที่ก่อนหน้านี้ทูเชกับอาสลามไปหาข้อมูลมาอีกครั้งหนึ่งโดยนางเอกก็ได้เข้าไปหลอกล่อและก็คุยกับเขาแล้วก็หาโอกาสที่เขาเผลอหยิบสมุดจดบัญชีของเขามาดูเพื่อจะหาแหล่งที่อยู่ของเมลเทมนะครับแต่ว่าในระหว่างที่นางเอกกำลังดูอยู่ชายเจ้าของร้านก็เดินกลับมาพอดีนางเอกที่กำลังดูสมุดอยู่นั้นก็เลยจวนตัวสุดๆแล้วก็เลยคิดว่าจะหาข้ออ้างยังไงดีซึ่งโชคดีนะครับที่พระเอกนั้นนึกสงสัยว่านางเอกจะแอบไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าก็เลยตามนางเอกมาด้วยแล้วก็ช่วยเล่นละครจนในที่สุดนางเอกก็รอดพ้นจากการถูกจับผิดจนได้แถมเธอก็ยังได้ที่อยู่ของเมลเทมมาแล้วด้วยนางเอกก็เลยตั้งใจจะไปที่นั่นเพื่อหาหลักฐานแต่พระเอกนั้นก็ห้ามไม่ให้นางเอกไปทั้งคู่ก็เลยเกิดการเถียงกันขึ้นจนสุดท้ายแล้วพระเอกก็ตัดสินใจไปกับนางเอกด้วยและเมื่อพระเอกกับนางเอกไปถึงห้องของเมลเทมก็ได้โทรไปหาช่างกุญแจเพื่อมาเปิดห้องโดยการแกล้งบอกว่าเขาทำกุญแจห้องหายและเมื่อเข้าไปได้แล้วนะครับนางเอกก็จัดการค้นหาทั่วห้องจนคลานเข้าไปเจอคอมพิวเตอร์ของเมลเทมที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงแต่ว่าเธอก็ดันออกมาจากใต้เตียงไม่ได้ พระเอกก็เลยต้องช่วยดึงตัวนางเอกออกมาครับแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็พยายามเปิดคอมพิวเตอร์ของเมลเทมแต่มันก็ต้องใช้รหัสผ่านเข้าคอมพิวเตอร์ด้วยมันก็เลยทำให้นางเอกไม่สามารถเปิดเข้าไปได้และในระหว่างนั้นนางเอกก็ได้เห็นว่าคอมพิวเตอร์ของเมลเทมมีแฟลชไดรฟ์เสียบคาอยู่ซึ่งนางเอกนั้นก็จำได้ว่ามันเป็นของพระเอกนางเอกนั้นก็เลยยื่นให้กับพระเอกลองเช็คดูแต่พระเอกกลับบอกว่านี่ไม่ใช่แฟลชไดรฟ์ของเขาและก็บอกให้นางเอกเนี่ยรีบออกจากห้องเมลเทมได้แล้วนางเอกก็เลยเดินไปอย่างเซ็งๆครับแต่ว่าก่อนที่พระเอกจะออกจากห้องเขานั้นก็ได้แอบเก็บแฟลชไดรฟ์ติดตัวกลับมาด้วยแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปคุยกับพ่อเพราะว่าอันที่จริงแล้วแฟลชไดรฟ์นี้มันก็เป็นของพระเอกจริงๆแหละครับและเขาก็จำได้แต่ว่าตอนนี้เขาก็อยากจะให้พ่อช่วยสืบแต่ว่ายังไม่ทันที่พระเอกจะเล่าเรื่องอะไรพ่อของเขานั้นก็ถามว่าเรื่องเมลเทมใช่ไหมพระเอกนั้นก็เลยตกใจว่าทำไมพ่อเขาถึงรู้เรื่องโดยแท้จริงแล้วเนี่ยหลังจากที่นางเอกขอให้อัสลานช่วยจับตาดูเมลเทมอัสลานก็ได้ไปขอให้พ่อพระเอกช่วยอีกแรงหนึ่งเพราะพ่อพระเอกก็มี connection มากกว่าเขาน่าจะสืบหาดูความจริงได้ง่ายกว่าพ่อพระเอกก็เลยช่วยจัดการแล้วก็ถามจากคนรู้จักให้จนได้รู้นะว่าเมลเทมทำงานที่บริษัทคู่แข่งของพระเอกอยู่พระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยถึงกับช็อกแล้วก็ไม่คิดนะครับว่าเมลเทมที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กจะกล้าทำแบบนี้กับเขาได้เขานั้นก็เลยต้องหาทางจัดการเรื่องนี้ให้จบจากนั้นเช้าวันต่อมานางเอกก็เตรียมไปทำงานตามปกติแต่เธอก็เห็นพระเอกยืนคุยกับเมลเทมอยู่โดยตอนนี้เมลเทมก็ยังไม่หายเจ็บคอพระเอกก็เลยให้เมลเทมพักอยู่ที่บ้านอีกวันนึงแล้วก็เรียกให้นางเอกนั่งรถไปทำงานกับเขาซึ่งในระหว่างที่นั่งรถไปทำงานอยู่พระเอกก็บอกนางเอกว่าวันนี้ในวันเกิดของเมลเทมนะเขาอยากจะให้นางเอกจองร้านอาหารวิวสวยๆให้กับเขาและก็เมลเทมแล้วก็สั่งดอกไม้มาให้กับเมลเทมด้วยนางเอกที่ได้ยินก็รู้สึกเคืองเล็กน้อยแล้วพระเอกนั้นก็ย้ำกับนางเอกว่าห้ามเป็นดอกลาเวนเดอร์เด็ดขาดเพราะว่าเมลเทมนั้นก็แพ้ลาเวนเดอร์มากและหลังจากนั้นเมื่อนางเอกไปถึงที่ทำงานก็ได้มีพนักงานเอาของมาให้กับนางเอกแล้วก็ฝากให้นางเอกเอาไปให้กับพระเอกอีกทีหนึ่งนางเอกก็เลยคิดว่านี่คงจะเป็นของขวัญที่พระเอกสั่งมาให้เมลเทมแน่ๆมันก็เลยทำให้นางเอกนั้นหงุดหงิดสุดๆที่พระเอกนั้นยังไม่เห็นธาตุแท้ของเมลเทมสักที จากนั้นพระเอกก็ได้เรียกนางเอกให้ออกไปข้างนอกกับเขาด้วยโดยเขาก็ได้พานางเอกไปที่ร้านเสื้อผ้าและก็บอกให้นางเอกช่วยลองเสื้อผ้าให้กับเขาหน่อยเพราะว่าเขาจะซื้อไปให้กับเมลเทมทำเอานางเอกก็ยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปอีกที่เธอนั้นเป็นเหมือนแค่ตัวแทนไว้ลองเสื้อผ้าให้กับเมลเทมแบบนี้และเมื่อพระเอกได้ชุดที่ถูกใจแล้วเขาก็ให้คนที่ร้านเสื้อรีบส่งไปที่บ้านทันทีแล้วนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยนึกแผนแก้เผ็ดเมลเทมขึ้นมาได้เธอก็เลยโทรไปบอกทูเชให้ไปที่บ้านของพระเอกครับแล้วก็รับชุดของเมลเทมเอาไว้แล้วก็เอาลาเวนเดอร์โรยใส่ให้ทั่วชุดไปเลยเพื่อจะให้เมลเทมนั้นเกิดอาการแพ้จนไม่สามารถไปดินเนอร์กับพระเอกได้ทูเชเมื่อได้ยินดังนั้นก็เลยจัดการแบบไม่รีรอแล้วหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็กลับมาที่บ้านแล้วแผนของนางเอกกับทูเชก็สำเร็จตอนนี้เมลเทมกำลังผื่นขึ้นเต็มตัวไปหมดเพราะว่าเธอนั้นก็แพ้ลาเวนเดอร์ที่อยู่ในชุดทำเอานางเอกกับทูเชนั้นก็แอบสะใจเล็กๆที่เมลเทมจะอดไปดินเนอร์กับพระเอกแต่พระเอกกลับบอกนะครับว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านนี่ก็ได้ทำเอานางเอกนั้นก็หงุดหงิดสุดๆที่ทำถึงขนาดนี้แล้วแต่มันก็ยังไม่ได้ผล แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็เลยไปขอคุยกับพระเอก โดยเธอก็ได้บอกนะครับว่าตอนนี้พระเอกต้องเชื่อเธอนะ เพราะว่าเธอก็รู้ว่าเมลเทมไม่ใช่ผู้หญิงใสซื่ออย่างที่พระเอกคิด นางเอกนั้นร่ายยาวออกมาจนพระเอกนั้นก็บอกให้หยุด แต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่หยุด พระเอกก็เลยทนไม่ไหวก็เลยคว้าตัวนางเอกไปจูบเพื่อจะให้เธอนั้นหยุดพูด แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็หลุดออกจากภาพจินตนาการของเธอไปเลย โดยความจริงแล้วพระเอกก็ไม่ได้จูบนางเอก แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่นางเอกคิดไปเองต่างหากทำเอานางเอกนั้นก็โกรธพระเอกสุดๆที่ไม่ยอมฟังเธอแบบนี้ แต่ว่าเธอก็รู้สึกฟินเหมือนกันที่ได้จูบกับพระเอกในจินตนาการ ต่อมาก็ถึงเวลาปาร์ตี้วันเกิดเมลเทมนะครับ รุสกาเองก็มาที่งานเลี้ยงนี้ด้วย และเมื่อนายยัสมินเห็นรุสกาก็เลยรีบดึงตัวเขาไว้ แล้วก็เอาไปคุยด้วย โดยนายยัสมินก็ได้เสนอกับรุสกา ว่าเดี๋ยวเธอจะช่วยแก้ไขความสัมพันธ์ให้กับรุสกากับนางเอกเอง รุสกานั้นก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ ก็เลยต้องเอออไปกับนายยัสมินก่อนในตอนนี้ แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ได้รับหน้าที่ถือเค้กออกมาให้กับเมลเทม ซึ่งนางเอกนั้นก็ไม่ได้ยินดีเท่าไรนัก แต่ว่าเธอก็ต้องยอมทำ และเมื่อเค้กมาถึงพระเอกก็ได้ขอกล่าวอะไรเล็กน้อย โดยพระเอกก็ได้บอกว่าเมลเทมเนี่ยช่วยเขาได้มาก แล้วเธอก็ซื่อสัตย์ต่อเขามาโดยตลอด นางเอกที่ได้ฟังก็แอบหงุดหงิดว่าซื่อสัตย์อะไรกัน เมลเทมยังแอบเอาข้อมูลบริษัทออกไปอยู่เลย แต่ว่าแค่นั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ทำให้นางเอกเจ็บใจมากพอ พระเอกนั้นก็ยังให้ปากกากับเมลเทมไปอีกด้วย ซึ่งมันก็ยิ่งสร้างความเสียใจให้กับนางเอกมากขึ้นไปอีก แต่ว่าในระหว่างนั้นนางเอกก็ดันเห็นเมลเทมเช็ดหน้าตัวเอง และผื่นบนใบหน้ามันก็กลับหายไป นางเอกกับทูเชที่เห็นแบบนั้นก็เลยรู้ทันทีครับว่าเมลเทมกำลังสตรอเบอรี่หลอกทุกคนอยู่ แล้วก็แกล้งทำเป็นแพ้ดอกไม้ นางเอกก็เลยจัดการแฉเมลเทมต่อหน้าทุกคนให้รู้ โดยเธอนั้นก็ได้คว้าทิชชู่พร้อมกับพุ่งตรงไปที่เมลเทมทันที แล้วทิชชู่นั้นก็เช็ดรอยผื่นบนใบหน้าเมลเทมออกไปได้จริงๆนางเอกกับทูเชก็เลยประกาศให้กับทุกคนรู้นะครับว่าเมลเทมนั้นโกหกแล้วก็สร้างเรื่องแถมยังเป็น spy ด้วย เรื่องราวมันก็เลยวุ่นวายขึ้นจนพระเอกต้องรีบมาห้ามนางเอกไว้ แล้วพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าเขาเนี่ยรู้แล้วว่าเมลเทมเป็น spy นางเอกกับทูเชได้ยินแบบนั้นก็เลยอึ้งแล้วพระเอกก็เลยให้เมลเทมนั้นสารภาพกับทุกคนทันทีเมลเทมก็เลยยอมบอกความจริงให้กับทุกคนรู้ทำเอาทุกคนนั้นก็ตกตะลึงเป็นอย่างมาก และแม่ของพระเอกก็ไม่คิดว่าเมลเทมจะเป็นคนแบบนี้ เธอก็ถึงกับช็อกแล้วก็เป็นลมล้มไปเลย ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็เลยบอกให้เมลเทมนั้นกลับไปได้แล้ว แล้วก็พานางเอกออกไปคุยด้วยกันข้างนอก นางเอกนั้นก็สงสัยว่าทำไมพระเอกถึงปล่อยเมลเทมไปง่ายๆแบบนี้ พระเอกก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนที่เขารู้ความจริงจากพ่อ เขาได้ไปคุยกับเมลเทมแล้ว ซึ่งเมลเทมก็รับสารภาพ และก็บอกเหตุผลว่าเธอทำไปเพราะต้องการหาเงิน ไปรักษาพ่อของเธอที่ป่วยหนัก แล้วเมลเทมก็ยังวิดีโอคอลหาพ่อของเธออีกเพื่อเป็นการยืนยันกับพระเอกว่าเธอพูดเรื่องจริง พระเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยสงสารแล้วก็เลยไม่เอาผิด แถมยังจะช่วยเหลือเรื่องเงินให้กับเมลเทมด้วย ซึ่งเมื่อนางเอกรู้เรื่องก็เลยเข้าใจพระเอกนะครับที่ทำแบบนั้น แต่ว่าเธอก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าในเมื่อพระเอกรู้แล้วทำไมยังจัดงานวันเกิดให้กับเมลเทมอีก พระเอกก็เลยบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยงานนี้เขาจัดขึ้นเพื่อนางเอก สิ่งที่เขาบอกกับเมลเทมเรื่องความซื่อสัตย์มันคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับนางเอกให้ฟังเอาไว้ ว่าถ้าเกิดโกหกไปแล้วครั้งหนึ่งมันจะไม่มีใครเชื่อเธอได้อีก นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยไม่พอใจครับเพราะว่าเธอก็โกหกในเรื่องมหาวิทยาลัย แต่ว่าเมลเทมโกหกเรื่องที่ใหญ่กว่าเธออีก แต่พระเอกกลับยกโทษให้กับเมลเทมง่ายๆ ไม่ยกโทษให้กับเธอ แถมยังให้ปากกากับเมลเทมอีกต่างหาก พระเอกก็เลยบอกว่าไม่ใช่แบบนั้น ปากกานี้เขาจะให้กับนางเอกต่างหาก เพราะว่ามันก็เหมาะแล้วที่จะอยู่กับนางเอก แต่ว่าในตอนนี้นางเอกก็เหมือนจะถูกพระเอกทำให้เธอเสียหน้า จนเธอไม่พอใจมาก เธอก็เลยปฏิเสธที่จะรับปากกาด้ามนั้น และก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอไม่มีปากกาของพระเอก เธอก็เขียนงานได้ แต่ว่าตอนนี้เธอจะกลับไปเริ่มต้นเขียนงานใหม่ โดยไม่ใช้ปากกาของพระเอกอีก ซึ่งเมื่อพูดเสร็จนางเอกก็เดินจากไปทันที แล้ว EP ที่ 10 ก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ EP นี้ ตอนนี้ความจริงที่เมลเทมเป็น spy ก็ได้ถูกเปิดเผยไปแล้ว แต่ว่าดูเหมือนความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกยังคงไม่ลงตัวกันอยู่ดี แล้วหลังจากนี้ทั้งคู่จะปรับความเข้าใจกันได้ตอนไหน ก็คงต้องร่วมลุ้นกันต่อใน EP หน้านะครับ มีความเห็นยังไงกับ EP นี้คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างนี้ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ